สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่องกำหนดการรับสมัครพยาบาล หกเจ็ด ครับของบรมราชชนนีขอนแก่นนะ ใช่ไหม เดี๋ยวมันทั่วประเทศ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าทั่วประเทศไหม คิดว่าน่าจะทั่วประเทศนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นของจังหวัดอะไรนะครับ ก็อ่ะ ทั่วประเทศ ทั่วประเทศนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บรมขอนแก่นนะครับ ก็มีคนถามมาเยอะนะว่า อยากเข้าพยาบาลต้องเตรียมตัวยังไง แล้วก็มีรับรอบไหนบ้างก็คือ เราไม่มีเวลาว่างมาทำคลิปเลยทุกคนก็คือ รอบพอร์ตใช่ไหม มันเปิดรับตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวา หกหก นะครับ ตอนนี้ก็ หกเจ็ด แล้วนะ ก็ยื่นสิทธิ์ก็คือ หกถึงเจ็ด กุมภานะครับ ก็รอบนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ ก็มาดูรอบรอบสองนะที่คิดว่าทุกคนจะทันนะครับ ก็คือรอบโควต้านะครับ ก็คือ เปิดรับสมัครวันที่ หนึ่งถึงเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ยื่นสิทธิ์ได้วันที่ สองถึงสาม พฤษภาคม หกเจ็ด นะ แล้วก็รอบสามนะครับ เป็นรอบ แอดมิชชั่น หกถึงสิบสอง พฤษภาคม หกเจ็ด นะ แล้วก็ยื่นสิทธิ์ได้วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ แล้วก็รอบรับตรงอิสระก็คือรอบที่สี่นะครับ รอบสุดท้าย เปิดรับวันที่ ห้าถึงเก้า มีนา เอ้ย มิถุนายนนะ ขออภัย มิถุนา ก็คือจะไม่เข้าระบบ ที แคส หกเจ็ด นะครับ ก็ส่วนตัวแนะนำว่า ขอ ขอพูดถึงเรื่องจำนวนสถาบันก่อนนะครับ มีจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่งนะครับ ที่ใช้ว่าบรมราชชนนีนะครับ แต่ว่าบรมรวมเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ ที่นะครับ ก็คือต่อมานะวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้านะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะ แล้วก็อันดับที่สามนะ วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้านะครับ อยู่ที่จันทบุรีนะครับ แล้วก็วิทยาลัยอีกวิทยาลัยหนึ่งอยู่ในโซนภาคอีสานก็คือวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามนะครับ ก็คร่าวๆนะ ก็คือจะมีกรุงเทพขอนแก่น ชลบุรี ชัยนาท ตรัง แพร่ พะเยา มีทุกภาคนะครับ ก็จะรู้สึกในโซนภาคอีสานจะมีอุดร ขอนแก่น มหาสารคาม โคราชนะคร่าวๆนะ มันก็มีเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดให้ดูนะครับ ผมน่าจะขึ้นไว้แล้วแหละมั้ง ขึ้นไว้แถวนี้ ดูเอา อยู่ในหน้าจอนี่แหละ ก็ช่วงนี้สอบนะครับ ก็ใช้เวลาอ่านหนังสือนะ ก็ไม่มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ก็มีคนขอมาเยอะ เราก็จะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็คร่าวๆที่เล่ามาก็คือจะมีทั้งหมดสี่รอบนะ ตอนนี้มันเหลือสามรอบแล้ว เพราะว่ารอบพอร์ตเราไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ทันแล้วนะ เรา เราไม่ได้มาทำคลิปตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าใครอยากดูพอร์ตบรมผม มันมีคลิปรีวิวพอร์ตบรมอยู่นะครับ ก็คลิปเก่าๆหน่อยนะ ก็ไปย้อนดูเอานะครับ สำหรับปีปีต่อไปนะ มันก็ใช้เกณฑ์เดิมนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าเรียนบรมดีไหม ผมว่าอยู่ที่ความสมัครใจดีกว่านะ เพราะว่าที่จริงอ่ะ การที่เรียนพยาบาลที่ไหนมันก็ดีหมดแหละครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณชอบ คุณชอบในสายนั้นจริงหรือเปล่า แค่นั้นเอง คืออยู่ที่บรมมันก็ดีนะครับ แค่มันเป็นหอในนะ ก็ต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้ก่อนว่าเป็นหอใน กฎระเบียบค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับ ก็เรื่องเวลาก็ควรจะตรงต่อเวลานะ พยาบาลนะ ก็สำหรับตัวผมก็ตอนแรกอะก็ไม่ได้ชอบพยาบาลหรอก ก็คือไม่ได้อยากเป็น แต่ว่าผมติดรอบพอร์ต แล้วที่บ้านอยากให้เป็น ก็เลยเข้ามาเรียนนะครับ ถามว่าประสบการณ์เข้ามาเรียนเกือบหนึ่งปีเป็นยังไงนะ ความรู้สึกก็ ก็ดีนะ เพื่อนก็ เพื่อนก็ค่อนข้างที่จะดีเลย ช่วยงานเต็มที่ ทุกคนแบบ อืม ทุกคนแบบช่วยงานกันดี มีความสนใจต่อการทำงานนะครับ ก็รุ่นเราประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ ก็ส่วนการกินก็ที่นี่ก็มีโรงอาหารครับ จะเปิดเช้า เช้าแล้วก็บ่าย เย็นต้องไปซื้อข้างนอกครับ วิไลเราที่ขอนแก่นนะ ยึดขอนแก่นนะ ไม่ใช่ยึดที่อื่นนะตอนเนี้ย ขอนแก่นก็จะแบบ อืม อยู่ใกล้ตลาดนะ สามารถเดินไปซื้อได้ มีเซเว่น มีโลตัส แล้วก็มีจักรยานของรุ่นพี่ปีต่อปีนะ ก็คือแบบสามารถขอยืมได้อะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ไม่มีมอไซค์ ใครที่มีมอไซค์ก็สามารถเอามาใช้ได้นะ ก็คือทำเรื่องขออนุญาตนะครับ ก็ต้องมีใบขับขี่ มีพรบนะ ก็ที่นี่ก็จะมีราวหอด้วยนะครับ แล้วก็มีเวร สุขภาพอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ขอสปอยเยอะ เรื่องการเรียนนี่ ก็หนักระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ ก็เรียนได้ครับ ก็ ก็ยังไม่อยากขอพูดหมดนะ ก็คือ ใครอยากรู้อะไรก็ พิมพ์มาได้นะ ก็คือ เราก็อาจจะไม่ได้บอกหมดนะ เพราะว่าบางอันมันก็คือเข้าใจว่าเป็นความลับของข้างใน เพราะแต่ละที่มันก็ต่างกันนะครับ เราก็ไม่รู้หมดหรอกว่าที่อื่นเขาจะเป็นเหมือนเราไหม เพราะว่ากฎระเบียบก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า บางที่ก็เข้มแบบเข้มมาก บางที่ก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้น แต่ว่าก็อยู่ใน ระดับที่พยาบาลจบไปก็คือต้องมีระเบียบวินัยประมาณนั้นนะ ก็คือความตรงต่อเวลาสำคัญมาก ก็เรียนเช้าสุดก็ แปดโมงนะ ที่เคยเรียนเช้าสุดนะ ก็ต้องมาก่อนเวลา สิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับ เลิกเรียนช้าสุดก็เคยเลิกประมาณ ที่เรียนนะ มันน่าจะประมาณหกโมงมั้ง อันนี้ของปีหนึ่งนะ ปี ปีสองหกโมงนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับว่า ว่าอยากรู้อะไร ส- สมมติว่าคนอยากรู้รอบสองก็คือรอบโควต้าว่าเขารับยังไงเดี๋ยวผมไปถามเพื่อน ที่มาจากแก่นนครด้วยกันนะครับ ว่ารอบสองเขารับยังไงนะ เพราะว่า เพื่อนมารอบสองนะ รอบพอร์ตเหมือนเขาจะรับโรงเรียนละหนึ่งคนนะครับ ก็รอบ รอบแรกนะ รอบพอร์ต รับโรงเรียนละหนึ่งคน ส่วนรอบสองเนี่ย จำนวนรับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันถึงสี่รอบจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าคร่าวๆที่ผมรู้ก็คือรอบพอร์ตนะครับ เพราะว่า ผมติดเอง ส่วนรอบอื่น ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ว่าอยากรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปตอบอีกครั้งนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็สอบนะ ถามว่าสอบหลักๆก็ปีหนึ่งก็จะได้เรียนวิชา กายวิภาค เรียนแลบ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ มีอะไรอีกนะ มี ประวัติศาสตร์เหรอ ประมาณนั้นอะมันเป็นเชิง เชิงกฎหมายด้วย ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ มี เกี่ยวกับดิจิตอลนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ทุกคนในปีนี้จะมีคำถามอะไรมาถามผมนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็คิดคำถามไม่ออกนะ ช่วงนี้ก็คือสอบนะครับ ก็ขอตัวไปอ่านหนังสือสอบต่อก่อนนะครับ ก็ มีคำถามก็ถามมาได้เลยนะ คลิปนี้ก็ จะปรับเป็นลงเร็วที่สุดก็คือวันที่ หก น่าจะวันที่หกนะ วันที่หกมีนะ หกมกรานะครับ ก็คือ เพิ่งถ่ายแล้วก็ลงเลยก็ อาจจะขยับคลิปพวกเพลงอะไรของเกี่ยวกับในวิไลออกไปอีกนะครับ ก็ใครอยากฟังก็รอติดตามได้นะครับสำหรับเพลงในวิไลนะครับ ก็น่าจะมีเพลงเด็กหอมี เหลืองฟ้าช่อการบูไหม แล้วก็อะไรต่างๆก็ติดตามชมได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
เพื่อชีวิตฉันยอมอดทน ทนต่อไป ไม่เคยย่นย่อ ฝากชีวิตไว้ในวอ เด็กประจำ